สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมา จะมีคนไหนลงเตะกันบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมไปอัปเดตตารางคะแนนครบทุกลีก ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล Premier League ของอังกฤษครับ ซึ่งก็เป็นนัดที่ หก ของฤดูกาล เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป ห้า คู่ เริ่มที่คู่แรกครับ North London Derby Match อาร์เซนอลครับเปิดบ้านเสมอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปอย่างสุดมัน สอง ประตูต่อ สอง ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง เชลซีครับก็ยังคงหาฟอร์มเก่งไม่เจอแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ไบรตันครับเปิดบ้านเอาชนะบอร์นมัธไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง และคู่สุดท้ายครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้คาบ้านให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปอย่างถล่มทลายถึง ศูนย์ ประตูต่อ แปด สรุปตารางคะแนน Premier League ครับหลังผ่านนัดที่ หก ของฤดูกาลจ่าฝูงก็ยังเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแข่งไป หก นัดชนะรวด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มี สิบแปด คะแนน ลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่ สอง แข่งไป หก นัดมี สิบหก คะแนน อันดับสามครับเป็นไบรตันแข่งไป หก นัดมี สิบห้า คะแนน ท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่อันดับที่ สี่ แข่ง หก นัดมี สิบสี่ คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด ครับเป็นลูตันทาวน์แข่งไป ห้า นัดมี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เบิร์นลี่แข่ง ห้า นัดมี หนึ่ง คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ ครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแข่งไป หก นัดมี หนึ่ง คะแนน เรามาต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอล Bundesliga ของเยอรมันครับซึ่งก็เป็นนัดที่ ห้า ของฤดูกาลเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป สอง คู่ เริ่มที่คู่แรกครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านถล่มเอาชนะไฮเดนเฮมไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง และอีกหนึ่งคู่ครับเอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านเสมอกับไฟรบวกไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนน Bundesliga ครับหลังผ่านสัปดาห์ที่ ห้า ไปจ่าฝูงครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกแข่งไป ห้า นัดมี สิบสาม คะแนน ตามมาด้วยไบเออร์เลเวอร์คูเซนครับแข่งไป ห้า นัดมี สิบสาม คะแนน อันดับ สาม เป็นสตุตการ์ดแข่ง ห้า นัดมี สิบสอง คะแนน อันดับ สี่ เป็นอาร์เบไลป์ซิกครับแข่ง ห้า นัดมี สิบสอง คะแนน ด้านโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้ายครับอันดับที่ สิบหก เป็น เอฟ ซี โคโลนแข่งไป ห้า นัดมี หนึ่ง คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด ดาร์มสตัดแข่ง ห้า นัดมี หนึ่ง คะแนน และอันดับที่ สิบแปด เป็นไมน์ศูนย์ห้าแข่งไป ห้า นัดก็ยังมี หนึ่ง คะแนน มาที่ประเทศอิตาลีกันบ้างครับผลการแข่งขันฟุตบอลกันโชซีเรียอาของอิตาลีซึ่งก็เป็นนัดที่ ห้า ของฤดูกาลเมื่อคืนลงเตะกันไป ห้า คู่ เริ่มที่คู่แรกครับเอมโปลีแพ้คาบ้านให้กับจ่าฝูงอินเตอร์มิลานไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง อูดิเนเซ่ครับแพ้คาบ้านให้กับฟิออเรนติน่าไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง แอตแลนตาครับเปิดบ้านเอาชนะกายารีไป สอง ประตูต่อ ศูนย์ โบโลญญาครับเปิดบ้านเสมอกับนาโปลีไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และโตริโนครับเปิดบ้านเสมอกับโรม่าไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนกันโชซีเรียอาครับจ่าฝูงเป็นอินเตอร์มิลานโดยแข่งไป ห้า นัดชนะรวดทั้ง ห้า นัดมี สิบห้า คะแนน อันดับ สอง เป็นเอซีมิลานแข่ง ห้า นัดมี สิบสอง คะแนน อันดับ สาม เป็นเลเช่ครับแข่งไป ห้า นัดมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สี่ ยูเวนตุสแข่ง ห้า นัดมี สิบ คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด เป็นอูดิเนเซ่แข่งไป ห้า นัดมี สาม คะแนน อันดับที่ สิบเก้า เป็นกายารีแข่ง ห้า นัดมี สอง คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ ครับเอมโปรีแข่งไป ห้า นัดยังไม่มีคะแนน ต่อกันที่ฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนครับซึ่งก็เป็นนัดที่ หก ของฤดูกาลเมื่อคืนก็มีลงเตะกันไป ห้า คู่ เริ่มที่คู่แรกครับเรอัลโซซิดาสเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ไปอย่างสุดมัน สี่ ประตูต่อ สาม ราโยบายากาโนครับเปิดบ้านเสมอกับบียาร์เรอัลไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เรอัลเบติสเสมอกับกาดิสไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ลาสปามาสเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกรานาดาไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ และคู่สุดท้ายครับดาร์บี้แมตช์ของกรุงมาดริดแอตเลติโกมาดริดครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลมาดริดไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง สรุปตารางคะแนนลาลิก้าครับจ่าฝูงเปลี่ยนมือครับเป็นบาร์เซโลนาโดยแข่งไป หก นัดมี สิบหก คะแนน อันดับ สอง เป็นกิโรนาแข่งไป หก นัดมี สิบหก คะแนนเรอัลมาดริดตกมาอยู่อันดับที่ สาม ครับโดยแข่งไป หก นัดมี สิบห้า คะแนน อันดับ สี่ เป็นแอตเลติกบิลเบาแข่งไป หก นัดมี สิบสาม คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด เป็นเซตาบิโกแข่ง หก นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบเก้า ครับกรานาดาแข่ง หก นัดมี สาม คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นอเมเรียแข่งไป หก นัดมี สอง คะแนน ข้ามมาที่ฟุตบอล Ligue 1 ของฝรั่งเศสครับซึ่งก็เป็นนัดที่ หก ของฤดูกาลเมื่อคืนก็ลงเตะกันไป ห้า คู่ เริ่มที่คู่แรกครับ เอฟ ซี เมตแพ้คาบ้านให้กับสตาร์บูไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง เลออาฟครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเกรกมังฟุตไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ลองส์ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะตูลูสไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง มองปิลิเยครับเปิดบ้านเสมอกับแลนส์ไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ และคู่ดึกปิดท้ายครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเปิดบ้านถล่มเอาชนะโอลิมปิกมาร์เซยไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ สรุปตารางคะแนน Ligue 1 ครับจ่าฝูงเป็นแบลสโดยแข่งไป หก นัดมี สิบสาม คะแนน อันดับสองนิสแข่ง หก นัดมี สิบสอง คะแนน ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับขึ้นมาอยู่อันดับที่ สาม โดยแข่งไป หก นัดมี สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สี่ เป็นโมนาโกแข่งไป หก นัดมี สิบเอ็ด คะแนน ด้านโซนท้ายของตารางครับเราไปดูอันดับที่ สิบหก ครับลองส์แข่งไป หก นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด เป็นลียงแข่งไป หก นัดมี สอง คะแนน และอันดับที่ สิบแปด ครับเกรกบังฟุตแข่ง หก นัดมี หนึ่ง คะแนน มาต่อกันที่ฟุตบอลเอเรอดิวิซีลีกของประเทศเนเธอร์แลนด์ครับซึ่งก็เป็นนัดที่ หก ของฤดูกาลเมื่อคืนก็ลงเตะกันไป สี่ คู่ โดยเริ่มที่สปาร์ตารอตเตอร์ดัมครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะวิเทสไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ สโวเล่ครับแพ้คาบ้านให้กับเอซอักมาไป ศูนย์ ประตูต่อ สาม อาร์เคซีวาไว้ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ เอฟ ซี ทเวนเต้ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนคู่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและเฟเยนูร์ดครับก็ต้องมีเหตุให้ต้องเลื่อนการแข่งขันออกไป สรุปตารางคะแนนเอเรอดิวิซีลีครับจ่าฝูงเป็น พี เอส วี ไฮโฮเฟนแข่ง ห้า นัดชนะรวดมี สิบห้า คะแนน เช่นเดียวกับอันดับสองครับเอแซอักมาแข่งไป ห้า นัดชนะรวดเช่นกันมี สิบห้า คะแนน อันดับสามเป็น เอฟ ซี ทเวนเต้ครับแข่งไป ห้า นัดมี สิบสอง คะแนนเฟยนูร์ดอยู่อันดับที่สี่แข่งไป ห้า นัดมี สิบเอ็ด คะแนน ในส่วนครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบหก ครับ เอฟ ซี อุเทรคแข่งไป หก นัดมี สาม คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด โรเวนดัมแข่ง ห้า นัดมี หนึ่ง คะแนน และอันดับที่ สิบแปด ครับอามาเรซิตี้แข่งไป หก นัดมี หนึ่ง คะแนน คราวนี้เรามาดูฟุตบอลในทวีปกันบ้างครับ อย่างฟุตบอลเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็เดินทางมาถึงนัดที่ ยี่สิบแปด ของฤดูกาลแล้ว เมื่อวานก็ลงเตะกันไป สาม คู่ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ คาชิมะแอสเลอร์แพ้คาบ้านให้กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป หนึ่ง ประตูต่อสอง ชอนันเบมารีครับแพ้คาบ้านให้กับคาวาซากิฟอนตาเร่ไป ศูนย์ ประตูต่อสอง และกัมบะโอซาก้าครับแพ้คาบ้านให้กับอุระวะเรดไป หนึ่ง ประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนเจลีกวันครับจ่าฝูงเป็นวิเซลโกเบโดยแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ห้าสิบห้า คะแนน อันดับสองเป็น เอฟ มารินอสแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ห้าสิบสี่ คะแนน อุระวะเรดอยู่อันดับที่สามครับแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี สี่สิบเก้า คะแนน อันดับสี่เป็นนาโกย่าแกรมปัสแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี สี่สิบเจ็ด คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดู สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบหก เป็นคาชิวะเรโซแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ยี่สิบหก คะแนน อันดับที่ สิบเจ็ด โยโกฮาม่า เอฟ ซี แข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ยี่สิบสอง คะแนน และอันดับที่ สิบแปด ครับชองนันเบมารีแข่งไป ยี่สิบแปด นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน และวันนี้ครับเรามาปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลีโวไทยลีกครับซึ่งก็เป็นนัดที่ ห้า ของฤดูกาลเมื่อวานก็มีลงทำการแข่งขันกันไป สอง คู่ เริ่มที่คู่แรกครับอุทัยธานี เอฟ ซี เปิดบ้านเฉือนเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และขอนแก่นยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะประจวบ เอฟ ซี ไปอย่างสุดมัน สี่ ประตูต่อสาม สรุปตารางคะแนนไทยลีกครับจ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยแข่งไป ห้า นัดมี สิบสาม คะแนน อันดับสองเป็นแบงคอกยูไนเต็ดแข่งไป สี่ นัดมี สิบ คะแนน อันดับสามการท่าเรือครับแข่ง ห้า นัดมี สิบ คะแนน อันดับสี่เป็นเชียงรายแข่งไป ห้า นัดมี สิบ คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบสี่ เป็นโปลิสเทโรแข่ง ห้า นัดมี สี่ คะแนน อันดับที่ สิบห้า ลำพูนวอริเออร์แข่งไป ห้า นัดมี สาม คะแนน อุทัยธานีครับที่เมื่อคืนเก็บเพิ่มได้ สาม คะแนน แต่ยังอยู่อันดับที่ สิบหก แข่งไป ห้า นัดมี สาม คะแนน และนี่ครับก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อคืนที่ Mrdonutza Football นำมาฝากทุกท่านในวันนี้ครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ